นายพัสกรครับเก่งฮาริสครับผมใช่ว่าช่วงนี้ก็คืองานเกือบทุกวันเลยการแงานทุกวันเป็นงานแน่นมากเกือบทุกวันเลยฮะช่วงนี้ก็จะหนักหน่อยเพราะว่าก่อนไปญี่ปุ่นก็มีต้องซงต้องซ้อมอะไรใช่แล้วก็มีคิวอีด้วยอกอ,อกออกองด้วยซึ่งตอนนี้พี่เก่งบอกทุกคนไปแล้วว่าออกกองวันไหนทีแรกนึกว่าคิวที่เราต้องถ่ายเนี่ยมันคือสามารถเปิดเผยได้ นึกว่าเขาแบบลงตารางไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมรือไม่มีเป็นเบอร์หนึ่งเป็นอีกเบอร์หนึ่งในการที่จะสปอน์ใช่ต้องลองถามจี้พี่เก่งดูเพราะคุณก็เตรียมตัวนะครับครับเตรียมตัวคุยกับสารจากสวรรค์นะครับว่าตอนนี้น่าจะกิงกลางมาละแน่นอนที่สุดอ่ะขอก่อนที่จะไปเลือกซื้อน้องครับผมล่าสุดจะไปเราจะคุยกันมาครับ กระทองเหรอครับครับผมมีคนลอยด้วยแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่เก่งจริงๆก็เป็นการลอยกระทงครั้งแรกของเราสองคนเพราะาปีที่แล้วนัดกันจะไปแต่ก็ไม่ได้ไปอะไร<ม>ก็เลยปีนี้พอหลังจากเสร็จง,งานก็มีโอกาสได้ไปก็เลยแบบเฮ้ยชวนน้องแบบไปลอยกระทงกันไหมว่าแบบว่าเราแบบมีเวลาไปลอยได้ใช่ฮะก็ชวนเขาล่วงหน้าก่อนแล้วตั้งแต่แบบหลายๆอีเวนต์ก่อนแล้วอะไรก็ วางแผนไว้เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยก็บอกบอกน้องว่าเอ้ยเราไปเกษตรไหมอะไรแบบเนี้ยไปมองเกษตรไหมแต่ก็ไม่ไปปีนี้ก็เลยต้องไปไม่มันค่อยๆมีพัฒนาการเรื่อยๆละกันอางนี้คือการลอยกระทงเพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่ายปีแรกเรายังเขินอยู่ไม่กล้าไปอะไรเงี้ยปีที่สองละเริ่มเริ่มแบบเริ่มสบายใจขึ้นติงานด้วยแล้วก็แบบุยไปแต่ว่าก็ ก็ไปชวนเพื่อนๆไปด้วยยังไม่กล้าไปกันสองคนก็มีแยกไปลอยกันบ้างแต่ว่าชวนน้องๆไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลัวแบบแต่วันนั้นเราบอกว่าถ้าไปหลายคนไม่ไปเราก็ไปหน่อยก็ได้เดี๋ยวรอดูปีต่อไปไงครับจะได้รุนว่าปีไหนจะได้ไปกันสองคนจครั้งถามว่าวันนั้นเป็นทำอะไรยังไงบ้างมวลความรู้สึกวันนั้นก็ยังไงครับไปจําได้ว่า ก่อนไปลอยก็ไปซื้อมแมลงทอดก่อนอไปซื้อของกินก่อนเพราะว่าหิวหิวกันนะฮะวันนั้นก็ไปต่อต่อแถวแบบซื้อของ,ของ,ของกินกันก่อนแล้วก็เราก็คิดว่าเราจะทํายังไงให้มันมันรักโลกที่สุดอะไรแบบเนี้ยทีแรกก็คิดอยู่ว่าแบบเอ้ยเราจะเอาขนมขนมปังที่เป็นกระทงดีไหมมันก็มันก็น้ำก็จะเสียอยู่ดีอะไรก็เลยน้ำปิงบอกว่าอ๋อท,ที่ที่บ่อเขามีกระทงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ่อสาบ่อน้ำอ่ะสาบัวสาบัวเขาสาเขาเรียกสาหรอเขาไม่เรียกบ่อน้ำหรอกอ๋อสาสาครับก็เลยอ๋อเขาเขาแบบเก็บขึ้นมาแล้วก็เอามาลอยใหม่อะไรแบบนี้ก็มันมันก็ดีมันก็ใช่มันไม่ต้องไหลไปที่ไหนอะไรปกติก็เราจะรู้ด้วยกันครั้งแรเป็นไงบ้างคะก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีครับเพราะว่าลอยกับพ่อกับแม่มาทั้งชีวิตวันนี้ได้ไหม ปีนี้ได้มาลอยกับพี่ชายมันก็เป็นกความสหนึ่งใช่ก็ก็มันใจสั่นเปนยังไงรู้สึกว่ากระทงข้างเบาครับกระทงมันเบากคนช่วยถืออะไรเงี้ยครับก็คิดว่าพี่พี่ในปีต่อไปก็ลองหาคนช่วยถือดูได้นะครับแต่ถ้าไม่มีใครช่วยถือเราถือเองได้เราถือเป็นกระทงเล็กเอ็ เขาก็ยังไม่ได้จองอะไรนะตารางก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมับหมอมีลงตารางไว้เลยเราก็รอให้เขาพูดอ่ะเราเดี๋ยวลงตารางไว้เลยนี่นี่คือไม่เหยุดกันนะคะคือถ้าเขาไม่ชวนเราก็ไปคนเดียวได้ฮะปีต่อไปเนี่ยเขาถามว่าเนี่ยไปไหมเนี่ยก็ต้องไปด้วยกันตลอดเอาผู้โลนะเอาคุณโลนะเอาผู้โลนะมันเป็นดิจิตอลฟูตี้นะครับเป็นดีจนหมดนะเดี๋ยวรอแานรอรู้อยู่มีายเทศกาลมีหลายเทศกาลเดี๋ยว ก่อนจบปีก็มีอะไรคริสต์มาสมีปีใหม่มีวันโน้นวันนี้วันนั้นก็จะบอกเขาไม่พูดลอยๆเฉยพูดใด้รีบบรรทัดวถไฟได้ยินเนาะวันคริสต์มาสมันต้องมีอะไรหรือเปล่าเห็นไหมล่ะคริสต์มาสมีอะไรอ่ะมันก็ต้องมีของขวัญอะไรอย่างนี้หรือเปล่าให้กับให้กับพี่กับน้องใช่ไหมฮะไม่ว่ามีเวลาเปลี่ยนตลาดโอเคใช่ค่ะคริสต์มาสเขาให้อะไรกันอ่ะก็แล้วแต่ให้อะไร ไม่โปรตินได้หรือเปล่าพิสมัตเห็นไหมว่าใครๆเขาก็มีการแลกวปกติของให้อะไรกันอ่ะปกติเขาให้อะไรกันนะครับถอยากอยได้อะไรกูายเออม่เราขาในเขียนกร้หรอใส่ถุงเท้าถ้ามันเป็นอะไรน่ารักน่ารักก็ดีก็ต้องเช็คท้ากคูไมก็ก็ลองไปทำกันบ้านอูรการห่อยอยา ก็ต้องมีบ้่าจริงๆพูดมาเลยก็ได้ว่าอยากได้อะไรจะได้ซื้อให้ตรงใจถูกไม่เอามันง่ายไปดีอ๋อง่ายไปเหรอก็แกก็ต้องคิดหน่อยเปล่ามันก็ต้องมีการแบบความแล้วอย่างนี้บอกว่าเอ้ยอยากซื้อมาไม่ตรงกับใจเลยอะไรแบบเนี้ยมุกจะถามว่ามีมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังไม่มีอ่ะยังไม่มีอ้าว เทกาลสมมุตเทศกาลสมุิก็รอดูอยู่ครับคริสต์มาสปีนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าน้องีชอบคริสต์มาสมากเป็นแบบเทศกาลที่เฝ้ารอทั้งปีเลยครับค่อนข้างคาดหวังเป็นพิเศษเลยอ่ะก็ก็เลยแบบรอดูแล้วกันครับครับก็ฝากพี่ๆสื่อทุกสื่อนะครับที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ประมาณยี่สกว่าสื่อเนี่ยก็อยู่เป็นพยานให้เรานะครับในวันคริสต์มาสนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวรอซานต้ามาจากที่ไหนสักแห่งอาจจะเป็พี่หรือเปล่าก็ไม่มีใครทราบได้ก็รอดูครับถุงเท้าช่วงนี้เชคถุงเท้าต้องต้องตื่นมาต้องเช็คเลยนะถุงเท้าอ่ะมันอาจจะอยู่ข้างในนั้นก็ได้มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบวีบวีบหรือเปล่าหรือว่าต้องเป็นถุงเท้าที่ซักแล้วนะได้โอเค ตื่นเต้นนะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่างาน m v กับกับงานซีรีส์กับงานภาพยนตร์เนะี่ยก็จะต่างกันนิดน,นึงตรงที่ทุกอย่างมันจะมีมีคัดมีอะไรที่แบบค่อนข้างเร็วเหมือนกันเพราะว่ามันด้วยด้วยระยะเวลาของเพลงแต่และเพลงมันมันมีเวลาแบบสั้นม,มากๆเลยเนียเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นอะ่ะมันก็ต้องแบบปุ๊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 บอะไรแบบนี้มันก็เป็นเป็นมิติใหม่ของการทํางาน แต่ก็สนุกดีฮะสนุกสนุกดีครับก็น้องๆทุกคนที่ร่วมงานแบบน่ารักหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้องอ่องน้องวงมีฟท์นะครับน้องมาเบลทุกคนแบบทำงานเข่งมากๆแบบร้องเสียงร้องทุกคนคือสุดๆครับน้ำพิงดูแล้วเป็นยังไงบ้างใกลเก็นดีจะมีแน่ารักดีก็ทั้งสองมีแหละ ก็มันก็มีเจ็ดเอ็มบีที่เป็นแบบฟิลฮอตฮอตอันนึงแล้วฟิลบอสแบกอันนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าในฐานะที่เราซื้อพี่เป็นพี่มาก่อนพี่เป็นเอ็มบีเป็นไงเซ่ดีว่าเราก็ดีกีระดับร้อยล้บบลาน,นเอ็น,นะครับโอ้ไม่เราเล่นเราก็ยินดีกับเขาในทุกโอกาสที่เขาได้รับแต่เราก็สปอร์ตเขาในทุกๆครั้งที่มีโอกาสอย่างเอ็มบีมันก็เป็นโอกาสสำคัญเนาะที่เราก็รู้ว่าเออเขาก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนอื่นด้วยเพราะว่าเราไม่เคยแบบว่า ไม่ได้แบบกักกันอยู่แล้วแบบมีโอกาสไหนเข้ามาเราก็ยินดีกับพี่ชายเราตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันเป็นอีกอีกขั้นหนึง่งมันเป็นอีกปีหนึ่งของเขาที่เป็นแบบปีทองมากๆอะไรเงี้ยก็<ร>ดูเรื่อยๆครับเพราะว่าเวลาแต่งหน้าเปิดอะไรเงี้ยมันก็รันมาให้เราดูเรื่อยๆเราก็จะแซวเขาตลอดอะไรเงี้ยครับก็จริงๆเขาก็เขาก็น่ารักอตะเราเขาเล่าให้ฟังตลอดเวลาไปถ่ายมาอะไรเงี้ยล้วก็ล้วก็อุ้ยพี่เก่งมากอะไรเงี้ยรอดูแบบเฮ้ยออกแล้วหรออะไรเงี้ย วันที่ปล่อยเอกับพี่มาเบลเขาก็แบบไลฟ์วันนะ้นก็หลบหลบอยู่หลบอยู่รถเพราะว่าเราก็อยากจะให้สเปซเขาด้วยกับการทํางานเดียวของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็รู้ว่าเราต้องโพสชั่นตัวเองยังไงตอนไหนแตแต่ว่าใดๆก็คือแบบซัพพอร์ตพี่เขาแบบสุดแรงอยแล้วเดี๋ยวเราต้องมีไปบที่ญี่ปุ่นเาะัวอะเน่้างค่ะเขาฝากเพลงให้น้องๆก่อนแล้วกันนะก็ฝากเพลงของน้องมาเบลด้วยนะะแล้วก็น้องๆวงมิกอสด้วยครับตาไปฟังกันได้ เซอร์เคียวนี้เลยครับฝากเลยครับต่อต่อเลยครับซ้อมซ้อมอะไรบ้างครับไปญี่ปุ่นฮะไปญี่ปุ่นซ้อมอะไรบ้างอ่ะฮะโอ้ถ้าจะซ้อมกจะใกล้ใกล้ไปแล้วนะครับมีเรียนร้องเพลงเพิ่มมีเรียนร้องเพลงเพิ่มฮะใดๆก็อยู่ในโปรเซสของการซักซ้อมครับเพราะว่าแบ่งแบ่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วแหละว่าใครร้องอะไรยังไงนั่นแหละครับก็ก็เลยรอรอครับรอดูที่ญี่ปุ่นแล้วกันเพราะว่า เราเองก็เขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวมาพอสมควรแล้วก็เป็นแบบแฟนมิทติ้งของเจนสามครั้งแรกที่เรา <บ S 1> ได้กลับมารวมตัวกันมันเลยแบบเป็นความรู้สึกที่คิดถึงนะและใครที่ดูตั้งแต่ดีมดแฟนชิพที่สั่นแรกก็จะเห็นว่าพวกเราแบบเติบโตกันขึ้นมากๆในทุกคนครับเป็นอะไรกันเนี่ยเขาเป็นเพลงร้องนะครับแมวอาจจะเป็นเพลง Merry Christmas ไม่ได้ร้องทำนองนี้ด้วยอ้าวเหรออันนี้เป็นโรงเรียนไหนสอนเนี่ย ครับผมก็นั่นแหละฮะก็ช่วงนี้อยู่ระหว่างการการเรียนการซักซ้อมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีตารางที่แบบต้องซ้อมอาจจะแบบขยุงขยับไม่แน่ใจเหมือนกันก็รอดูแล้วกันฮะแล้วก็ที่สําคัญคือฝากเลยแล้วกันที่ไทยด้วยใช่ใช่ครับก็ใช่ใครที่ว่างไปหาพวกเราที่ญี่ปุ่นก็ไปได้อากาศกำลังดีนะครับหนาวเย็นน่ารัก พอที่จะให้ใส่เสื้อกันหนาวหรือหาคุณก่อนหรือว่าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากคนหนาวก็รอเจอพวกเราที่ไทยได้รอเบ้าปัดได้ครับเ้าปเร็วๆนี้แล้วใช่ค่ทีมาานนกรได้ครับก็เค็บจิฬาก็ตอนนี้คิวคิวสามแล้วครับคิวสามนะครับพี่เก่งพูดออกไปเลยผมหลุดไปแล้วครับดความภาคภูมิใจของเราด้วยนะฮะขอโทษครับไว้คิวต่อไปวันที่เท่าไหร่วันบอกวันที่เลยเหรอ คุณพูดไปแล้วมันป็นท<อ>ีมันเป็นดิจิตอลพูตีไปหมดแล้ววันที่ยี่ส้านี้นะครับผมคิวสามนะครับฝากทุกคนไปเล่นเพลงกันด้วยนะฮะบ, <c oughs> บอกเลยว่าเออมันมันก็พูดไปแล้วเนาะก็ฝากด้วยนะฮะไปรอดูว่าจะเป็นซีนอะไรให้ทุกคนได้คาดเดาให้ทุกคนได้ได้จินตนาการกัน<ช>นะครับบอกเลยว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันรวมดาวอีกหนึ่งวัน,นครับที่น่าจะมีแบบหลายตัวละครมาเจอกันก็รวมดาวได้ เจตนาชาหวิทย์พี่ลำพึงใดๆก็รวมผลกันได้ผมดก็ฝากให้กำลังใจพวกเราฝากให้กำลังใจด้วยนะครับรอบนี้ก็ถ้าพาขึ้นไปอันดับแบบว่าที่น่ารักได้ก็ก็จะเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจ้พวกเราทีมงานแสดงทุกคนได้เหมือนกันครับก็ฝากทีมหน้าจอแบบว่าเดี๋ยวไ่ออกคามเป็นคนแรกเลยขอบคุณค่ับขอบคุณค่ะ thank <laughs> you